เวลาเห็นใครที่เขาทะเลาะกันคิดร้ายต่อกัน ไม่ควรเข้าไปเป็นมือที่สาม หมายความว่าเราอย่าเข้าข้างใครเพราะเราไม่รู้ว่าเขาอะผูกเวรกันมาสลับกันทำร้ายกันมากี่ชาติแล้ว ชาตินี้โอเค นางกออาจจะถูกนายขอทำร้าย แต่แล้วเรารู้ไหมว่านางกอเนี่ยเคยทำร้ายนายขอมาก่อนน่ะ เราระลึกไม่ได้ไง เพราะนั้นเราก็ต้องเชื่อธรรมที่สมเด็จพ่อสอนว่า ผลของบุญและกรรมจะติดตามมาตามผัสสะ เพราะเรามีกายมนุษย์จึงมีผัสสะ ที่มากระทบทางตาบ้าง หูบ้างจมูกบ้างลิ้นบ้างกายบ้างและมาทางใจบ้าง วิบากมาทั้ง6ทางนะลูกนะ เป็นทั้งบุญและกรรมที่จะตามส่งผลให้เรา ในแต่ละวินาที ต้องบอกแต่ละวินาทีเลยนะลูกเพราะมันขึ้นอยู่กับหุ้นขึ้นหรือหุ้นลงอะก็คือถ้าตอนนั้นใจเราดีใช่ไหมหุ้นขึ้น ผลบุญก็ส่งมาให้ได้มีรางวัลลาภลอยหรืออะไรก็ว่าไปอะนะ แต่เวลาที่จิตเราตกอะลูก ผลกรรมก็ส่งผล ไอ้เรื่องที่ มันไม่น่าจะเกิดกับเราอะมันก็เกิดได้ เพราะนั้น วิธีตัดกรรมก็คือการตัดใจ ตัดใจที่จะยอมรับกับผลที่มันเกิดแล้ว